สวัสดีครับ มาพบกับผมเกมสายหวานคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้จะพามากินเมนู ตำปลาหมึกใส่บักหุ่งครับ แล้วก็ได้เป็น อ่อมปลาค่อใส่ผักกะแยงครับ อันนี้ผักกาดเฮาก็มี ผักกาดขาวครับผักอะไรน้อยเท่านี้นะครับออกออกไปบ่ได้ครับฝนตกครับ แล้วก็ได้ข้าวเหนียวมากล่องหนึ่งครับ มาแซ่บๆนำกันเลยเลยครับ จัดเลยครับบ่เว้าหลายครับ ตามอย่างว่าครับอยาก นี่ครับ ตำปลาหมึกสายครับ อืม ปลาหมึกอะนุ่มดีครับ ลวกก่อนครับจั่งได้เอามาตำใส่กับบักหุ่ง อืม อ่อมปลาใส่ผักขะแยงใส่บักบวบครับนี่ บักบวบโอ้ย ปลาควายเป็นยังไงครับ สดน้ำยามใดก็หอมจะกินผักขะแยงครับ นี่ครับ บักหุ่ง ให้ตากล้องตำให้ครับนัวดีครับ แม่งเข้าตาครับ นี่ครับปลาค่อตัวใหญ่ อืม จำน้ำครับ สุดยอดครับ เพิ่มกับติดใจครับติดใจออมออมปลาครับโอ้ยแซ่บหอมกินผักแห้งครับ คนอีสานมากๆครับออมออมปลาแบบแบบอีสานครับ สูตรอีสานครับ อืม ผักกรอบดีครับ สดเอาเลยครับคำยังไง เนี่ย มาเลยครับมาแสบเหมือนกันครับ ค่ำแล้ว ย่างว่าสออกครับ อืม หนวดครับหนวดเป็นมันยังไงเนี่ย ก็นั่งอยู่เหมือนเก่าเหรอครับหนาบางเหมือนเก่าครับนี่หนาห้องครับ บรรยากาศค่อนข้างมันมืดครับ ช่วงนี้อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ เข้าหน้าหนาวนะครับ ปลาหมึกเลย นุ่มครับบ่หยาบนุ่มดีดี ปลาข้อกับเปรี้ยวดีครับ ปลาข้อใหญ่ ใส่เบ็ดเอาอยู่ใน หนองขาเหี้ยนเนี่ยครับ กินง่ายๆครับวันนี้ อือ หนวดปลาหมึกกรอบดีครับ อือ ครับ หอมคอ จับหนาวว่าทำยังไง อืม สุดยอดครับ ว่าสิไป หาย่างตลาดซื้อผักแหน่ก็บ่ได้ครับฝนตกครับ นี่ครับทดเอาเข้าไปง่ายครับ อืม หนวดครับหนวดปลาหมึก อืม อาจจะได้ยินเสียงเพลงเนี่ยนะครับข้างบ้านเขาเปิดเพลงครับ อืม นี่ครับ อืม อร่อยครับ นี่ครับ กินเร็วไปไหนครับ ระวังกลางครับ กินเขาไปไปนั่งฟังเพลงไม่นั่งครับแซ่บครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับคำนำฟังผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไป ขอบคุณครับ